รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสมศักดิ์ตาชัยเลขาธิการคณะกรรมการสกสค.ชี้แจงยุทธศาสตร์การบริหารงานสกสค.ในที่ประชุมคณะกรรมการสหพันธ์ครูภาคเหนือโดยเน้นการเสริมสร้างองค์กรการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพอย่างยั่งยืนการยกย่องเชิดชูเกียรติและการส่งเสริมการติดตามผลการวิจัยการสร้างองค์การค้าของสกสค.ให้มีความทันสมัยโดยมีสหพันธ์สมาคมและชมรมครูภาคเหนือรวมถึงผู้อำนวยการสกสค.ทุกจังหวัดร่วมรับฟังณห้องภูผาโรงแรมเชียงใหม่อินคัมจังหวัดเชียงใหม่ คุรุสภาขอเชิญชวนประชาชนครูนิสิตนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดคำขวัญวันครูและบทร้อยกองเทิดเกียรติคุณครูเพื่อระลึกถึงพระคุณของบุรพาจารย์และเชิดชูเกียรติวิชาชีพครูโดยกำหนดให้คำขวัญวันครูต้องมีคำว่าครูปรากฏอยู่ด้วยและมีคำคล้องจองไม่เกิน 16 พยางค์โดยสื่อความหมายในการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาทั้งนี้ผู้สนใจสามารถส่งคำขวัญวันครูและบทร้อยกองเทิดเกียรติคุณครูได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ คุรุสภานำครูอาวุโสประจำปี 2554 จำนวน 2,765 คนเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์เพื่อรับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและเงินช่วยเหลือในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้เวลา 15 นาฬิกา ณ ศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาโดยให้ครูอาวุโสไปรายงานตัวณอาคารมงคลอาภาชั้น 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพาณิชยการพระนครเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในวันศุกร์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป